สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมพามา ดู pop-up ของหน้าต่างนะครับ คือ pop-up หน้าต่างตรงนี้เราใส่สองสองด้านนะครับ ใช้เลื่อนสลับได้ แล้วก็ pop-up เป็น pop-up ที่เป็นลักษณะนี้ฮะก็คือจะสามารถที่จะฝังอยู่ข้างในโปรไฟล์ UPVC ของหน้าต่างนะครับ หน้าต่างได้เลย ที่จะใช้คู่กับก้านล็อกที่เขาเรียกว่า multi point lock หรือล็อกหลายจุดนะครับวันนี้ ที่บ้านลูกค้าเราเพิ่งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีมุ้งลวดด้วย สามารถเลื่อนสลับได้ทั้งสองด้านนะครับ คือตัวอย่างในการล็อกนะครับ คือเราต้องยกตัวนี้ขึ้นนะครับ เวลาล็อกก็เกียร์ตัว สองตัวนี้ครับจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้มีเกียร์นะครับ pop-up ต้องใช้กับเกียร์ระบบล็อกนะครับ ก็อย่างเช่นล็อกตรงนี้นะฮะ ข้อดีของ pop-up คือเวลาเลื่อนมุ้งมา มันจะไม่ติดมุ้งนะครับ อ่าอย่างเงี้ยฮะสามารถเลื่อนได้ ด้านนี้เหมือนกันครับ จะเป็น pop-up นะครับ สามารถอ่าตัวนี้ก็จะเป็นล็อก ตัวนี้ gripper มี สอง จุดนะครับ ล็อก สอง จุด ก็ใช้เกียร์ล็อกอยู่ข้างในโปรไฟล์แล้วก็ pop-up จะฝังลงเข้าไป เวลาล็อกก็จะกดลง นะฮะ นี่ฮะนี่คือคุณสมบัติของ pop-up ทั้งสองด้าน สามารถเลื่อนสลับกันได้ ถ้าอยู่ชั้น สองทำความสะอาด ได้ยากนะครับ ก็ จะใช้ pop-up ลักษณะนี้ ในการเลื่อนสลับกันตัวอย่างนะครับ นะฮะตัวนี้เลื่อนเลื่อนสลับเป็นการทำความสะอาด นี่คือคุณสมบัติของ handle pop up นะครับนี่ใช้ระบบล็อก ลักษณะนี้เลย คือ pop up เหมาะสมสำหรับในการหนึ่ง เลื่อนไม่ติดมุ้งลวดนะฮะลักษณะนี้เลยนี่คือคุณสมบัติในการใช้งาน โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ